สวัสดีค่ะ บัดนี้วันอังคารที่ แปด เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบเก้า ที่ข้าพเจ้า นางสาวรัชนิกรเมฆฉาย ขอถวาย เสียงสวดสาธยาย พระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติ ระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุโต คุเนหิธารมาโนธานิ ปารามิหิจะทิสติ ยาวชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคคโมคทัง สัคเคกาเมจะรูเป คิริสิขะระตะเต จันตะลิเควิมาเน ทีเปรัฏเฐจะคาเม ตรุวนาคหเน เคหะวัทุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชละทลวิสเม ยักขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนากาโลอายัมภทันตา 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 บทที่สี่บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะ โสตถิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตะสรีระจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีลทิฏฐิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริตะ วัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยานยุตตะคุณโยคะ วสัปปวัตตัง อสุมิตยัมปิปิตเถวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตเรสะมะสัมภเวนะ โลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุทสัทถัง วินยูหิปันทิตะชเนหิวิชัญญรูปัง โลกัมหิเกหิจิกถันจุปะลัพพนิยัง เกสันจิสุทถุวิธิตัง คุณกายตายะ นาเมหิเยวะ ชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปสปังมนสิสุทธาปสาทฐานัง ปุญญาธิกานมะสมุตตมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจนะมุขะสรณังคตานัง ปูชาระเหสุปรมัง อภิปูชเนยัง นิพพานาสัจฉิกิริยายุปานิสยถัง สัมมากิเลสมะละโสทะนสุทธิยาจะ สาธุหิอัฏฐกุสเลหุปะเสวนิยัง ปาเนหิจาปิสรณังคัมมนิยเมวะ ตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ รัตตินทิวัง ขะเนสุ นะมัสสมานา ปูเชมะจาปิ สัสสตัง สุปสันนจิตตา ตัฏฐานุปริจริยา สทารตาจะ ปุญเยนะ ตัฏฐะสุกเตนะ สุขีภเวมุ เตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัตถิโหตุ โยเจทะธัมมะวินะยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตราภิสมโย นิยโตสุโพชัง ตัสโสปนิสยะจยายะอยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทการโร บทที่ แปด บทสวดนมการสิทธิคาถา ในพระนิพนธ์ของสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรส โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถ สามังวพุทโธ สุขโต วิมุตโต มารัสสปาสาวินิโมจยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะนาถันจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุ ทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยยานิโกธัมมัทรสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิ โมหัปปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุข ตานุโคโยโลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันติวิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่ เก้า บทสวดนโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะ สวากขาตเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทสะรัตนัตยสะสาธุกัง นะโมโอมกาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการัปปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวา นะโมการานุภาเวนะสวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่ สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควา สักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิง ปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหติภควันตัง ทัสนายะภิกขุสังฆัญจะ อัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานัง เทวานังเอตทโหสิ อายังโคภควาสักเกสุวิหรติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิทัสหิจะ โลกธาตูหิเทวตา เยภุยเยนะ สันนิปติตาโหนติ ภควันตัง ทัสสนายะ ภิกขุสังฆัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวา ภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติ อทโคตาเทวตาเสยถาปินามะภะละวา ปุริโสสัมมัญชิตังวา พาหังปสาเรยะปสาริตังวา พาหังสัมมิเชยะ เอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตา ภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อทโคตาเทวตาภควันตัง อภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโต สันติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตา อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะ อปราชิตาสังคันติ อทโค อปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ ตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวะ เนตานิไคหิตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อทโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เชตวา คีลัง เชตวาปลีคัง อินทคีลังโอหัจจะมะเมชา เตจรันติสุทาวิมลา จักขุมตา สุทันตาสุสูนาคาติ อทโคปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิ เยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตคมิสันติ อปายภูมิงปหายามนุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติ อทโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปะระมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตะปรมาเยวเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเว เทวกายานังนามานิตังสุนาถะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควา เอตทะโวจะ Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati. Nāgānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati. Yakkhānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, อิทธิมันโตชุติมันโต วนะวันโต ยสัสสิโน โมทามานาภิกามุง ภิกขุนัง สมิติงวนัง ปุริมาทิสัง ทัตตรัตโท ทักขิเนนะวิรุฬหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโร อุตรังทิสัง จัตตารโรเต มหาราชา สมันตาจตุโรทิสา ทัทธลามานาทังสุวเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสา อาคูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิทูจาวิพุโตสหะ จันทโนกมเสโถจากินุคันทุนิคันทุจาปนาโทปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสุโภ อาคูปัญจสิโขเจวาติมพรูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูนภสานาคาเวสาลาสหตชกา กัมภะละสัตระอาคูปายคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักคู เวหายสาเต วนามัชฌปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามัง อภายันตทานาคาราชานมาสีสุปันนโตเขมมากาสิพุทโธ สันหาหิ วาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะ สมุทังอสุราสิตา ภาตโรวัสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาสุราธนเวทสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหะสปัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนังราหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสัสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโน ทเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตา สุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขตานิปุรักขิตวาอาโคมันทาวลาหกา วสุนังวสโวเสโทสโกปะคาปุรินทโททเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสัพพุเทวาชลามขิสิขาริวะ อธิทกาจะโรชาจะอุมาปุพะนิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยะรุจิราอาคูอาโควาสาวเนสิโน ทเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มนุสสามนุสุตตมา คิทาปทุสิกา อาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหรโยเทวา เยจะโลหิตวาสิโน ปารักขามหาปารักขาคูเทวายสัสสิโน ทัสเสเตทัสทากายา สัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคานาสาสหะ โอทาตะไคหาปโมคาอาคูเทวาวิจักขณา สทามัตตาหาราคชามิสกาจายสัสสิโน ธนายังอาคาปชุนโนโยทิสาภุรสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามา กัทกาจะยสัสสิโน สัมพุตกาลามาเสถาชุตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอโคทาคูปรณิมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สเทเตเทวานิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันชุงเยจันเยสัทธิสาสหะ ปวุฒาชาติมัคคิลังอุคตินะมนาสวัง ทักเคมุขตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสสะพรัมมโลกานังมหาพรัมมาปิตุทติอุปปันโน ชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโซ ทัสเสถะอิสระอาคูปัจเจกะวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาระเสนาภิกามิ ปัสสะกันหสะมันทิยังเอถะคณถะพันธะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะ มาโวมุจิถะโกจินัง อิติตัทธะมหาเสโน กันหาเสนังอเปสยิ ปานินาตระมหัจจะสรังกัตตวานเพระวัง ยะถาปวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโป ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมา ตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอัตตปามะกรุงสุตวาพุทธสสาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังคามาพยติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสิตาติ บทที่สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจัญจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจา เอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุปัฏฐานัง ปุตตะทารสสังคโห อนาคุลา จะ กัมมันตา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ทานัญจะ ธัมมจริยาจะ ญาตกานัญจะ สังคะโห อนาวชานิกัมมานิ เอตัมมังคะละมุตตะมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสังยโม อัปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคะละมุตตะมัง คารโวจานิวาโตจะสันตุฏฐีจากตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวนัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง ขันติจะโสวจัสสตา สมนานัญจะทัสสนัง กาเลนะธัมมสากฉา เอตัมมังคะละมุตตะมัง ตโปจะ พมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสสนัง นิพพานาสัจฉิกิริยาจะ เอตัมมังคะละมุตตะมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตัง ยัสสานะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกัตตวานะ สัพพัทธมาปราชิตา สัพพัทธาโสถิงคัจฉันติ ตันเตสังมังคะละมุตตะมันติ